หมู่แนะนำมาครับ
แนะนำมา
งานเห็นหมู่มันใส่ว่าตีดินดีก็เลยอยากไปลองมึงนะ
อยากไปลองเบิ่งมีหมู่ใส่ก่อนอยู่แล้ว
แม่น
ฮู้จักจากหมู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งนำเฟซนำหยังเนาะ
บ่เก่งเรื่องเฟซ
อ๋อบ่เก่งนำเฟซอ๋อคือนี่คือเขาแนะนำมาอย่างเดียว
เขาแนะนำมาเพราะตีไกลกันนะนี่มึงแล้วการตีมันละเอียดกว่ากันนะ
อ๋อ
ตัวนั้นหลอกมันสิศาสตร์อันนี้มันเร็วกว่า
อันนี้รอบเร็วกว่า
แม่น
ปกตินี่คือรับจ้าง
รับจ้างทั่วไป
เป็นยังไงครับทดลองใส่เรา
คิดว่าก็สิดีเติบแหล้วเพราะว่าแน่มึงเก้เพราะว่าทุกคนนั่นใส่ แลนระยะจำนี้ชั่วโมงจำนี้มันสิน้ำมันมันสิบกกว่ากันแน่
โอ้ประหยัดน้ำมันพร้อม
แม่นเพราะว่ามันเบากว่านะ
เบากว่าเพราะว่ามันเบากว่าเนาะ
มันหลอกกว่าแต่มึงเวลามันตีดินเหนียวดินหยังมันสิพิษกันนะตัวนั้นมันถ้าเวลามันถึงหนักๆเหนียวนะมันสิอืดตัวนี้มันยังพอนี่ได้ หลอกมันจัดมันสิตีละเอียดกว่ากันแน่มึง ละเอียดกว่ากันแห้งนะ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ